สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วค่ะ ดอกไม้แบบใหม่ แบบง่ายๆ สไตล์ฝนทิพย์อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราทำแบบง่ายๆกันก่อน เดี๋ยววันหน้าเราค่อยๆขยับขึ้นไปทำแบบที่มันยากขึ้นนะคะ เอ่อ มาเรามาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ ไหมก็จะใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบ แล้วก็ ส่วนเข็มนี่ก็จะใช้ ขนาดหัว หนึ่งจุดห้าศูนย์ ค่ะ เพราะว่าจะถนัดใช้ เข็มที่เบอร์ใหญ่นิดนึง แต่ท่านใดที่จะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตามถนัด เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ดอกนี้นะคะ เนี่ย ดอกนี้ค่ะ อันนี้จะทำ เอ่อ เป็นกลีบ นี่นะคะ ห้ากลีบ เกสรก็มีห้ากลีบเหมือนกัน ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ล็อกไหมก่อน ล็อกไหมก่อนนะคะ แล้วก็ ถักโซ่เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอได้เจ็ดแล้วก็สี่ สี่ที่โซ่แรกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สี่ติดกันเป็นวงกลม เราก็จะได้วงกลมแบบนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้โซ่สี่แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในช่อง ในห่วงห่วงวงกลมของเรานี้นะคะ ปลดหนึ่ง ปลดสองครั้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง เรานับโซ่ด้วยก็รวมเป็นสามหลักนะคะ แล้วก็ดึงรวบ ล็อกไหมก่อนนะคะ หนึ่ง ล็อกไหมแล้ว แล้วก็จะนับต่อไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราใช้หกโซ่นะคะ เราไม่ได้นับรวมไหมที่เราล็อก ยาวไปไหม นะคะ ไปกลีบต่อไปค่ะ พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเคย เหมือนเหมือนเดิมนะคะ สามหลักค่ะ แล้วเราก็ดึงรวบแล้วล็อกไหมก่อนนะคะ ล็อกได้แล้วเราก็ถักโซ่ไปอีกหกโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ กลีบต่อไปพันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิม หนึ่งหลักแล้วสองหลัก หลักที่สาม นี่นะคะ ล็อกไหม ล็อกปลายกลีบเนี่ยนะคะแล้วก็โซ่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก พันหัวเข็มสองครั้งลงในนี้อีกสามหลัก กลีบหนึ่งจะมีทั้งหมดสามหลักนะคะ ล็อกไหมก่อนนะคะแล้วก็นับโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หรือว่าจะนับตั้งแต่ที่เราล็อกไหมก็ได้มันก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดโซ่ ก็ได้เหมือนกันค่ะไม่ผิดนะคะ เอาใหม่นะ นี่ค่ะ เราได้ห้ากลีบแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกโซ่แล้วเราก็จะมาจิ้ม สี่ติดกันตรงนี้นะคะตรงปลายกลีบนี้ เลื่อนห่วงมาค่ะ เลื่อนห่วงมา X แล้วก็ขึ้นต้นโซ่สอง ขึ้นต้นโซ่สองนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม ถักตัว F นะพอหนึ่งคอเนี่ยค่ะไปห้าครั้ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สองพลิกกลับค่ะพลิกชิ้นงานเรากลับนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มลงตรงช่องเดียวกับโซ่สองนี่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มต่อไปค่ะ ลงซ้ำค่ะทุกช่องเราจะลงซ้ำนะคะสองครั้งสองครั้งค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งสอง เราลงซ้ำนะคะ ช่องโซ่หนึ่งเราก็จะได้สองหลัก ลงซ้ำไปค่ะ นะคะเราได้แบบนี้แล้วแถวที่สองแล้วก็ต่อด้วยโซ่สองแล้วเราก็พลิกกลับ แถวนี้เราไม่ต้องลงซ้ำนะคะ เอออันแรกนี้ พอได้โซ่สองแล้วแล้วพันหัวเข็มลงช่องเดียวกับโซ่ก่อน แล้วถัดมาเราก็จะลง ช่องละหลัก ช่องละหลักก่อนนะคะ พอมาถึงหลักที่ห้า หรือว่ากึ่งกลางกลีบนะคะเราก็จะลงซ้ำ เป็นสองหลักค่ะ เพื่อจะให้กลีบเขามีความโค้งนิดนึง แล้วก็ลงช่องละหลัก ช่องละหลักแบบนี้นะคะ แล้วสุดท้ายสุดท้ายลงไปหนึ่งหลักก่อน แล้วเราก็โซ่สอง พอได้โซ่สองแล้วเราก็จะมา X ติดตรงนี้ค่ะเออ C ติดตรงนี้ค่ะ C ลงมาเลยนะคะ แล้วก็ C ติดตรงนี้ค่ะ C ติดกัน โซ่สองอีก แล้วตรงนี้มา X X ติดไปนะคะเลื่อนห่วงมาค่ะเป็น X แล้วก็โซ่สอง ทำกลีบที่สองเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกับกลีบที่หนึ่งเลยนะคะ เราทำต่อไปด้วยกันเรื่อยๆนะ สาม สี่ ห้ารวมโซ่เอ่อรวมโซ่ด้วยก็จะเป็นหกหกหลักนะคะ เราได้แบบนี้แล้วแถวที่หนึ่งแล้วต่อด้วยแถวที่สองก็โซ่สองแล้วเราก็พลิกกลับ พลิกกลับมาลงซ้ำที่โซ่นะคะแล้วก็ ในแต่ละช่องเราก็ลงสองหลักสองหลักไปค่ะ สองหลักอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเวลาเราเอาไปตกแต่งเสื้อเรา หาใบที่มันเข้ากันแล้วเราก็จะได้เสื้อสวยใส่กันนะคะ พลิกกลับแล้วก็ลงซ้ำตรงโซ่หนึ่งหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ถักไป หนึ่ง เออสามเออหลักที่สามแล้วหลักที่สี่ หลักที่สี่พอถึงหลักที่ห้าตรงนี้นะคะกึ่งกลางกลีบเนี่ย กึ่งกลางกลีบดอกเราก็จะลงซ้ำ ไปอีกหนึ่งหลัก แบบนี้นะคะ แล้วอันนี้เราก็ช่องละหนึ่งหลักเหมือนเดิมค่ะ ทั้งห้ากลีบเนี้ยเราจะทำเหมือนกันเลย ง่ายๆไม่ไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็โซ่สองมาสี่ติดกันถอยหลังลงมาค่ะ โซ่สองสี่ติดกันตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็โซ่สองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาสี่ตรงนี้เออมา X ตรงนี้ค่ะ X ติดกันแล้วเราก็เลื่อนห่วงมา X อีก ช่องโซ่อีกห่วงหนึ่ง แบบนี้นะคะ นี่เราได้สองกลีบแล้ว ต่อไปเลยค่ะก็โซ่สองเหมือนเดิม เพราะว่าห้ากลีบเนี้ยเราทำเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ไม่สลับซับซ้อนแล้วก็จะจำง่าย ทำได้หนึ่งดอกแล้วดอกต่อไปก็ คล่องขึ้นแล้วค่ะ โซ่สองแล้วก็พลิกกลับ แล้วลงซ้ำตรงโซ่สองนะคะ อันนี้ลงซ้ำค่ะแถวที่สองนี้เราจะลงแต่ละช่องเราจะลงซ้ำสองหลักสองหลักไปนะคะ ขึ้นแถวที่สามแล้วก็โซ่สอง แล้วเราก็พลิกกลับค่ะ นี่ลงซ้ำ ลงซ้ำตรงโซ่นะคะ แล้วก็ลงหนึ่งหลัก ไปค่ะ อันนี้ก็ถ้าเราไม่นับก็เราก็จะสังเกตง่ายๆนะคะว่าพอกึ่งกลางกึ่งกลางกลีบแล้ว ให้เราลงซ้ำเลยค่ะ เขาจะลงตัวพอดี โซ่สอง ซีลงมาเลยค่ะ สักครู่นะคะ แล้วก็โซ่สองแล้วก็ ซี นี่นะคะโซ่สอง แล้วเราก็ C x x ตรงสุดท้ายนี่นะคะ อ่าแล้วก็ x ถัดมาค่ะ โซ่สอง แล้วก็ถัก F ไปห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่สอง พลิกกลับ ลงตรงโซ่สองก่อนหนึ่ง แล้วช่องต่อไปก็ลงช่องละสองหลัก ช่องละสองหลักอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สอง แต่ละกลีบนี่จะมีแค่สามแถวนะคะ นี่ลงซ้ำก่อนอันแรก พอถึงกึ่งกลาง ถึงกึ่งกลางนี่เราลงซ้ำอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สอง C ค่ะ C ลงมาค่ะ X เสร็จแล้วก็มา X ช่องหนึ่งกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่สอง ทำง่ายๆเสร็จไวด้วยนะคะดอกนี้ เพราะว่ามันไม่ซับซ้อนค่ะ มันก็จะดัดแปลงมาจาก อดอกลีลาวดีที่เคยลงไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ดัดแปลงแค่ตรงช่วงเกสรเขาเท่านั้น แต่บางอย่างบางเออตรงกลีบก็อาจจะ ไม่เหมือนกันไปซะทีเดียวเลย นิดหน่อยค่ะ อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็โซ่สองพลิกกลับค่ะ นี่นะคะเราได้แล้ว แถวสุดท้ายแล้วอันนี้ แล้วก็โซ่สอง สี่ลงมาค่ะ แล้วก็โซ่สองแล้วก็สี่ อันสุดท้ายก็มา X ติดกันตรงนี้ในช่องนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ สี่เลื่อนห่วงมาค่ะ อ่าเราได้นี้แล้วนะคะ อันนี้คืองานที่ยังดิบๆอยู่ที่เรายังไม่ได้เก็บริมมันก็จะออกมาลักษณะนี้ ถ้าเราต้องการที่จะไปให้ให้เป็นหก หกกลีบแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องใส่กลีบเนี่ยเพิ่ม ถ้าเราใส่กลีบตรงกลางนี้เพิ่มมันก็จะได้หกกลีบด้านนอก แต่นี้ที่ทำให้ดูนี้เราทำแค่ห้ากลีบ ใช้หลักการเดียวกันหมดเลยค่ะวิธีทำเดียวกัน เพียงแค่เราเพิ่มเกสรตัวในเป็นอีกกลีบหนึ่งนะคะ ถักโซ่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็เก็บริมเหมือนเดิมค่ะ เก็บริมไปค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็จิ้ม จิ้มไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ โซ่หนึ่ง จิ้มไปตาม นี้เขาเลยนะคะ ตามช่อง ให้ครบทุกช่องนะคะ ส่วนตรงแถวนี้ก็จิ้มไปตามนี้ค่ะ ที่เขามีให้เนี่ยค่ะ ที่ตามจำช่องของเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตามช่องไปเลย เหมือนเราเก็บงานให้ดูเนียนขึ้นละเอียดขึ้นนะคะ นะก็ไปตามช่องนี้เลยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บริมก็ใช้ได้นะคะ แต่เราก็จะเรียกว่า มันเป็นงานดิบที่เรา เอ่อยังไม่เรียบร้อยดี แต่มันก็จะออกมาสวยเหมือนกันเลยมันจะสวยกันคนละแบบ ความคมชัดอะไรมันก็จะแตกต่างกันแค่นั้นเองค่ะ มันก็แล้วแต่ความชอบ เก็บริมแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะไม่ใช้แบบถอยหลังนะ ไม่ถักแบบถอยหลัง เพราะเวลาถักถอยหลังที่ไรเนี่ยมันออกมาไม่สวย แล้วก็ไม่ถนัด แล้วก็เลยต้องใช้วิธีนี้ วิธีนี้ก็ไม่ได้คิดค้นขึ้นเองหรอกนะคะ มีเพื่อนๆใจดี เพื่อนๆที่ทำไอริสด้วยกันเนี่ย บอกต่อกันมา พอบอกต่อแล้ว ฝนทิพย์ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ บางท่านที่ยังยังไม่รู้วิธีแบบนี้ หรือท่านใดที่รู้แล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เอามาแบ่งปันกัน ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ง่าย แล้วก็ทำออกมาแล้วก็สวยด้วย เครดิตก็ต้องให้กับเพื่อนทั้งสองคนพี่ดาน้องล่านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ฝึกกันไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเราจะต้องทำไอริสได้สวยงามแล้วก็เก่งขึ้นแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลย มันก็จะเริ่มมาจากความชอบอะนะคะ ฝนทิพย์ก็ถักโครเชต์ก็ไม่ไม่ค่อยเก่งนะ ทีนี้ วันหนึ่งมาเปิด YouTube ดูเห็น YouTube ช่องของต่างประเทศนะเขาทำเสื้อไอริส ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มองแล้วรู้สึกชอบ พอชอบแล้วก็จะดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ฝึก ฝึกไปเรื่อยๆ หาความรู้จากเพื่อนๆบ้างจาก YouTube บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป แล้วพอเรา รู้สึกว่า วันหนึ่ง เราอยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆบ้าง อาจจะยังมี บางคน เพื่อนบางคนที่แบบ ชอบแต่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ไม่รู้จะทำยังไง เหมือนตอนฝนทิพย์เริ่มใหม่ๆอะค่ะ มันก็จะรู้สึกแบบงงๆมึนๆ ก็ พอเราเป็นแล้วเราก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ได้ทำเป็นอย่างอย่างเราบ้าง ก็นี่นี่คือที่มาที่ไปของการทำช่อง YouTube ของการ เอ่อ หาอะไรต่ออะไรที่มันง่ายๆอ่ะมาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ที่สำคัญเลย ถ้าเราทำยังไม่ได้อย่าเพิ่งท้อนะคะ ตอนไหนที่เรารู้สึกเราตึงเครียดเราวางไว้ก่อน แล้วพอเรา รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วเราค่อยมาจับงานของเราทำใหม่ ทีนี้ทำวันละนิดวันละหน่อยอะค่ะไม่ได้ทำแบบ สองสามวันเอาให้เสร็จตัวอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ค่อยๆเหมือนค่อยๆสะสมผลชิ้นงานของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หลายๆวันหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่งานของเราออกมา คือมันจะสวยงามแล้วก็ มันจะเกิดความภาคภูมิใจว่าเออเราทำได้นะ เราก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะกลีบสุดท้ายแล้ว วิธีเก็บเมื่อก็ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเราเก็บริมใบเก็บริมออดอกที่มันผ่านมาก็จะใช้วิธีนี้แล้วค่ะ สุดท้ายเราก็จะจิ้มลงตรงนี้นะคะแล้วก็ซีขึ้นมาเลยค่ะ ซีติดกันอย่างนี้ อีกดึงมาอีกครั้งหนึ่ง ตัดไหมเลยนะคะ ตัดไหมเสร็จแล้วก็ดึง เราจะซ่อนปลายไหมกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะ อันนี้ซ่อนก่อน ซ่อน ไม่ให้เห็น เราจะเก็บปลายไหมแล้วนะคะ เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ สอดไปนะคะ แล้วก็ดึงมา มัดติดกันเลย ท่านใดที่สะดวกในการใช้เข็มสอดก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่วิธีนี้ฝนทิพย์เอาง่ายๆเลยค่ะ ปลายที่เหลือก็เก็บซ่อนไป แบบนี้ละค่ะ อ่า ได้แล้วเรียบร้อย ชิ้นงานของเรา เดี๋ยวเวลาเราไปรีดเรารีดด้านหลังนี้นะคะ นี่เราได้แล้วดอกไม้ อ่าชวนชมจำแรงของเราหรือจะเรียกอะไรดีอะนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เราฝึกฝีมือกันไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วเราก็จะเก่งด้วยกัน สวัสดีนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ